เม็ดเดียว สามสอง อาจารย์นอตตี้ให้มาแล้วนะ หนึ่งเมษายนหกแปด
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินมาแล้วมาติวกันต่อกับการบ้านวิชาความรวยใน อี พี ที่สองนะคะ เท่าที่อ่านความคิดเห็นมีคนสอบผ่านกับสอบไม่ผ่านปะปนกันไปนะคะ สู้ใหม่ในงวดนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยค่ะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ วันนี้มีชุดตัวเลขมาฝากอีกแล้วค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้เป็นชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยงวดที่แล้วตกหล่นเลขของอาจารย์นอตตี้ไป แล้วก็เป็นงวดที่ให้เม็ดเดียวเน้นๆ สามสองสองสาม ด้วยนะทุกคนปรากฏว่าเลขก็เข้า สามสอง จริงๆ ชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ และสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง เมษายนนะคะ อาจารย์นอตตี้เขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้เด่นที่เลขเก้าค่ะ จะมีเลข เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เม็ดเดียวเน้นๆของอาจารย์นอตตี้นั่นก็คือเลข เก้าแปดแปดเก้า นั่นเองนะคะ สามตัวให้มาจะมี เก้าแปดเจ็ด และ เก้าแปดศูนย์ นั่นเองมี สาม ตัวด้วยมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้จะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดท้อแท้นั่นเอง สิบหก มีนาคมให้ สามสอง มาปรากฏว่าเลขก็เข้า สามสอง จริงๆนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง เมษายนค่ะ แอดท้อแท้เขาให้มาเรียบร้อยแล้วงวดนี้นะคะ เด่นที่เลข แปด กับ หก ค่ะ ทุกคนจะมี แปดแปด แปดเก้า หกแปด แล้วก็ หกเก้า นั่นเองนะคะ แปดแปด แปดเก้า หกแปด หกเก้า สำหรับงวดนี้มาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดท้อแท้จะเข้าไหมในงวด หนึ่ง เมษายน เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันต่อกันเลยค่ะกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากพ่อใหญ่วิทย์นั่นเองนะคะ ให้มาสำหรับงวดนี้ หนึ่ง เมษายนฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะ เม็ดเดียวไปกลับนั่นก็คือเลข ศูนย์ห้า กับ ห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะ หนึ่ง เมษายน พ่อใหญ่วิทย์ให้มา สาม ตัวจะมี สามศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า แล้วก็เลข เก้าศูนย์ห้า นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของพ่อใหญ่วิทย์นะคะ ทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของพ่อใหญ่วิทย์จะมาไหมในงวดนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเลข สาม ตัวของพ่อใหญ่วิทย์มี สามศูนย์ห้า นี้มาตรงกันเลยกับชุดนี้แอตโต แอตโตให้มาชุด สาม ตัวบนฟ้าก็มี สามศูนย์ห้า เช่นเดียวกันตรงกันเลยนะคะกับเลขของพ่อใหญ่วิทย์ แต่ว่า สาม ตัวอีก สอง หางของแอตโตให้มาจะมีเลข หกแปดห้า กับเลข เก้าหกห้า นั่นเองนะทุกคนอ่ะ สามศูนย์ ห้า หกแปดห้า แล้วก็ เก้าหกห้า เป็นชุดสามตัวของแอตโต มาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอตโตจะเข้าไหมขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยต้อนรับสงกรานต์ไปด้วยกันเลยนะคะ จากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของเฮียนันกันบ้างนะคะทุกคนเฮียนันให้มางวดนี้หนึ่งเมษายนสามตัวเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขห้าเจ็ดสามค่ะทุกคนให้มาสามตัวหางเดียวเท่านั้นส่วนสองตัวก็ให้มาหางเดียวเช่นเดียวกันเฮียนันให้มาหนึ่งเมษายนนั่นก็คือเลขเก้าหนึ่งนั่นเองนะอ่ะสามตัวห้าเจ็ดสามและสองตัวเก้าหนึ่งมาลุ้นกันสำหรับหนึ่งเมษายนนี้ชุดตัวเลขของเฮียนันจะเข้าไหมนะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะทุกคนใบนี้เป็นเลขจากพี่ควายคนโก้เป็นที่น่าเสียดายงวดที่แล้วพี่ควายคนโก้ก็ให้ตัวเดียวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขหกสองนะคะเลขออกหกสามขึ้นหนึ่งแต้มนั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของพี่ควายคนโก้นะคะและสำหรับวันนี้พี่ควายคนโก้ให้มาแล้วนะหนึ่งเมษายนเม็ดเดียวเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือเลขแปดห้านั่นเองสำหรับเลขของพี่ควายคนโก้อ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมเขาบอกว่าวิ่งที่เลขแปดนั่นเองสำหรับเลขของพี่ควายคนโก้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอทธิดาบารมีนั่นเองให้มาหนึ่งเมษายนสามตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลขสามเก้าห้างวดที่แล้วนะคะชุดสามตัวเน้นของแอทธิดาก็ลงท้ายด้วยหกสามเช่นเดียวกันนะทุกคนเอางวดนี้นะคะหนึ่งเมษายนสามตัวเน้นของเขาสามเก้าห้า สามตัวชุดรองจะมีห้าเก้าแปด เก้าเก้าศูนย์ แปดเจ็ดเก้า สองตัวจะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด และเลขเก้าแปดนั่นเองนะคะทุกคนอามาลุ้นกันซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอทธิดาบารมีมีเก้าเจ็ด เก้าแปดกับเก้าศูนย์ สามหางที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้แอดมินก็ลืมแจ้งนะคะแอดท้อแท้ให้มาก็มีเลขแปดเก้าเก้าแปดที่ตรงกันเลยกับอาจารย์นอตตี้แล้วก็ตรงกันเลยกับแอทธิดาเช่นเดียวกันค่ะส่วนตัวกันของเขาก็คือตามภาพนี้เลยรวมไปถึงเลขเบิ้ลนะคะทุกคนอามาลุ้นกันแอทธิดาบารมีนาคาจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะและมาดูกันที่ใบนี้กันบ้างฉายาของเขาแอดต้นเป็นต่อนั่นเองฉายาของเขาให้มาหนึ่งเมษายนสามตัวเจ็ดสองศูนย์กับเจ็ดสองแปดค่ะทุกคนสองตัวให้มาจะมีสองศูนย์ สองเจ็ด สองแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดแปดนั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดต้นนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันชุดตัวเลขของแอดต้นจะมาไหมในงวดนี้ซึ่งก็ถือว่ามีเลขเจ็ดแปดที่ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดตัวเลขชนะจนนั่นเองให้มาหนึ่งเมษายนนะคะตัวเน้นของเขาน่าจะเป็นตัวสีแดงตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนั่นก็คือเลขศูนย์เจ็ดค่ะส่วนตัวรองของเขาจะมีเลขเก้าศูนย์ เก้าหก หกสี่ หกห้า แล้วก็มีเลขศูนย์สามด้วยเมื่อวานแอดมินก็เทียบชนตัวเลขให้ดูเลขเด่นตรงกันจะมีสี่หกหกสี่ด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในนี้ถือว่ามีเลขเก้าศูนย์ที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะส่วนสามตัวเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันค่ะจะมีเลขสามศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดห้า เจ็ดสามเจ็ดแล้วก็เลขเจ็ดหกห้านั่นเองอ่ะมาลุ้นกันแอดตัวเลขชนะจนจะมาไหมในงวดนี้เรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนช่วงแรกๆเก็บเกี่ยวข้อมูลไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วในช่วงท้ายๆเราค่อยมาขมวดปมตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นปฏิทินจีนนั่นเองค่ะทุกคนเจอมาเลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะแอดมินมองเห็นเป็นเลขหกเจ็ดสี่ศูนย์นั่นเองนะคะทุกคนงวดที่แล้วเห็นเขาบอกว่าเข้าเช่นเดียวกันนะคะอ่ะหกเจ็ดสี่ศูนย์อ่ะมาลุ้นกันซึ่งก็ถือว่ามีเลขหกสี่สี่หกอยู่นะที่ว่าเด่นตรงกันหลายใบเมื่อวานที่แอดมินเทียบชนให้ดูมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดหนึ่งเมษายนนี้ว่าเลขไหนจะเข้านะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะเป็นชุดวัดใจเขาให้มาหนึ่งเมษายนนะคะสองตัวจะมีสี่ศูนย์กับสี่สองค่ะสามตัวให้มาจะมีสามสี่หนึ่งแล้วก็เลขแปดสี่หนึ่งนั่นเองนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดนี้นะคะไปกันต่อกันเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้แอดเชิดพงษ์นั่นเองนะคะแอดเชิดพงษ์ให้มางวดนี้หนึ่งเมษายนตัวเดียวเลยนะคะทุกคนไปกลับนั่นก็คือเลขห้าหกกับหกห้านะคะส่วนสามตัวเขาให้มาจะมีเลขเก้าห้าหกและก็เก้าหกห้านั่นเองนะอ่ะจะมาไหมหกห้าห้าหกเป็นชุดตัวเลขของแอดเชิดพงษ์รวมไปถึงสามตัวเขาก็ให้หางเดียวเช่นเดียวกันไปกลับนั่นเองเจ้าของข้อมูลเขาแจ้งว่าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับห้าหกหกห้านะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้ส่วนใครที่สอบผ่านและเฮงปังแล้วก็ขอให้รวยอีกในงวดนี้เช่นเดียวกันนะคะและสำหรับวันพรุ่งนี้หากว่ามีชุดตัวเลขเราก็จะเจอกันอีกมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ